ใช้ของแกเขาห้ามอยู่สี่อย่างหนึ่งลูกเมียคนอื่น เราประทำก็คือเราเค้นไม้คำกลวยอีกอย่างนึงครับจำไม่ก็ได้แล้วก็แต่ว่าหนึ่งในที่เอาไปนะครับไปปิดหนึ่งในสี่ข้อแกสามารถย่อตัวเองลงอาบน้ำในกา เล็กๆได้ ก็เดินตากฝนบุคคลหลายๆคนว่าเคยเดินตามหลังแกนะไปไหนที่นอกฝนตกเนี่ย จะไม่เปียก
สวัสดีครับ FC วันนี้น้องแคมเดินทางมาวัดปากปรนอยู่ตำบลหาดสำราญอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังนะครับนะที่วัดปากปรนนี้เป็นวัดที่เก่าแก่นะมากพอสมควรนะครับนะทราบว่าสร้างมา100 กว่าปีที่ผ่านมานะครับนะหลังจากรกรางพอฐานแปลกเคราเหล็กนะเดินธุดงค์มาก็พบวัดรางจึงมาเป็นเจ้าอาวาสนะครับความอภินิหารศักดิ์สิทธิ์ของพ่อท่านแปลกเคราเหล็กนะท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่สืบทอดจากสำนักเขาอ้อมีสรรพวิชามากนะครับนะไม่ว่าร่อนระยะทางนะครับนะหรือว่าอาบน้ำในการมีวาจาสิทธิ์คงกระพันนะครั้งหนึ่งมีข่าวดังจากหนังสือพิมพ์ปรากฏว่าน้ำท่วมที่น้ำตกสายรุ้งนะครับนะศพที่38ไม่มีใครหาได้แล้วนะครับมาหาอาจารย์แปลกอาจารย์แปลกก็ไปชี้เป้าให้ทำให้พบศพมีเรื่องราวผู้ที่จมน้ำท้องทะเลนะครับนะเพราะว่าหาดสำราญนี่ติดกับทะเลนะถ้าว่ามีคนเสียชีวิตศพลอยไปที่ไหนก็แล้วแต่มาอาจารย์แปลกท่านก็ไปชี้เป้าได้นะตามเป้านะครับนะสามารถพบศพได้โดยเป็นปาฏิหาริย์มาก
ช่วงที่ตาหลวงแปลกมาอยู่นี่นั้น ค่ะเนี่ยสภาพหญ้ารกมันนี่นั้นไม่มีพระตอนนั้นนะครับ เดิมทีตาหลวงแปลกอันเกิดที่เมืองปัตตาลุง แท้ว่าที่ตาหลวงแปลกได้มาอยู่นี่นั้นตอนนั้นผมยังเด็กๆอยู่เลยนะแกที่ได้มาอยู่นี่จากหลอมเมืองนะ มีพ่อแกชื่อปานแล้วก็แม่ชื่อคุม ค่ะได้ยกท่าน การที่อยู่จากปัตตาลุงมาอยู่ที่บ้านบกงักหมู่ 4แกเดินจากนี่กับผมก็ขี่รถโดยสารเขาให้ขึ้นรถแกไม่ขึ้น แต่ว่าปุ๊บเดียวนะครับแกไปอยู่ถึงตายาแล้วถ้าโดยธรรมดาถ้าเดินธรรมดานะครับมันไม่ถึงหมดนะมีไล่เรื่องนะครับเรื่องปาฏิหาริย์ของเกณฑ์ครับถ้ามันเคยจมน้ำทางทะเล เช่นว่าศพลอยเลยฮะไม่ปบอันเนี้ยจะนิมนต์แกไปแกจะไปรู้เลยนะครับว่าศพเขาอยู่ตรงไหน การไล่ศพเหมือนกันนะครับลักษณะเดียวกันกับเหมือนที่น้ำตกสายรุ้งนะครับ เดี๋ยวแกจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า
พ่อท่านแปลกเคราเหล็กมีความขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับนะทราบว่าอิทธิปาฏิหาริย์มากมายไม่ว่าเรื่องนะเป็นหมอยาสมุนไพรเป็นมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคลนะมีความศักดิ์สิทธิ์
ที่เห็นกับตานะครับตอนที่ไทเอวของแกนะเขาห้ามอยู่สี่อย่างนะครับหนึ่งลูกเมียคนอื่นห้ามยุ่งเกี่ยวนะครับแล้วก็เราประทำก็คือเราเค้นไม้คำกลวยแล้วก็อีกอย่างนึงครับจำไม่ก็ได้แล้วก็แต่ว่าหนึ่งในที่เอาไปนะครับไปปิดหนึ่งในสี่ข้อพอปิดหนึ่งในสี่ข้อนั้นปายันที่ผมว่าโอ้อยู่ไส้หลมนะครับไส้หลมมันงอกมาได้อย่างไรนั่นคือความศักดิ์สิทธิ์ของแกนะครับเพราะว่า เห็นกับตานี่เห็นกับตาเลยนะผมพูดคนว่าปองครับมีคนงอไปลูกศิษย์กันนั่นเลยครับ มาเจ้าไป เอาเดี๋ยวไปบูชานะครับแต่ว่าพิษในที่ข้อที่แกห้ามที่ร้ายแรงมาเปือนกับเมียผู้อื่นพยานนั้นมันออกไป แม้แต่ว่าบอกว่าใช่ที่รัดไว้นั่นก็คือแม้แต่น้ำก็เข้าไปไม่ได้นะครับที่เข้าไปตกพายันที่ข้างในก็ไม่ถึงโดยปาฏิหาริย์มันออกไปได้อย่างไรนะครับอันนี้เห็นกับตานะครับมีกล้ายืนยันเลยว่าเห็นกับตาเองเลยนะครับ
ส่วนอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังเป็นอำเภอที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยเข้ามาสัมผัสกาเอ็นได้ถึงความร่มเย็นนะของอากาศนะครับที่มาของปากปล้นสมัยก่อนเขาเรียกว่าปากร่นนะครับนะปากร่นแต่ว่าสมัยต่อมาจะมีฐานคุณนะครับนะฐานคุณถ้าว่าฐานคุณอยู่คุณร่นเขาก็ถือว่าเป็นคำที่ไม่เหมาะสมจึงเปลี่ยนมาเป็นคุณปรนนะต่อมาจึงเปลี่ยนชื่อเป็นปากปรนนะครับนะมีบ้านปากปรนออกปากปรนตอกนะอยู่ตำบลหาดสำราญอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรัง
บ้านปากปล้นนะครับคำว่าปากปล้นมันมีอยู่สองฝั่งฝั่งหมู่ที่หนึ่งก็คือบ้านปากปล้นตกอีกฝั่งหนึ่งกับนี่ตรงนี้บ้านปากปล้นออกนะครับหมู่ที่สองเดิมนะครับก่อนที่มาเป็นปากปล้นนะครับบางคนก็บอกว่าจะเป็นปากบนและก็มาเป็นปากร้นซึ่งทำไมที่ต้องมาเป็นปากปล้นในช่วงห่วงเวลานึงมีคนหมู่ที่หนึ่งตอนนั้นการบริหารประเทศชาติก็ใช้กำนันเป็นตันคุณตันคุณที่หลังก็ตั้งบุคคลที่เป็นสามัญชนขึ้นมาหนึ่งคนกาเดี๋ยวขึ้นเป็นตันคุณเนี่ยพอเป็นตันคุณปั๊บ อีตังชื่อว่าตันคุณปากร้นกามันไม่เหมาะสมนะครับก็เลยคำว่าร้นก็กลายมาเป็นปล้นนะครับก็เลยตันคุณปล้นประชากรนั่นคือที่มาของปากปล้นนะครับเปลี่ยนมาจากร้นนะครับ
ส่วนอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังเป็นอำเภอที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะสัมผัสได้ถึงความร่มเย็นนะของอากาศ
หาดสำราญเป็นอากาศที่ดีที่สุดเลยนึ่งไม่มีโรงงานไม่มีสิ่งแวดล้อมไม่มลพิษต่างๆไม่มีเลยนะครับหาดสำราญนะก็มาตรวจสอบเรียบร้อยเลยครับประกาศเป็นก้าวเรียบร้อยนะครับเรื่องของ คนที่วัดสภาพอากาศนะ
หลังจากอาจารย์แปลก (เคราเหล็ก)นาทันมรณภาพศิษยานุศิษย์ก็ได้สร้างรูปปั้นไหว้ลูกศิษย์ลูกหามาบนนะครับนาเรียกว่าบนได้ไหว้รับนะครับนาไม่ว่าหน้าที่การงานหรือว่าข้องซุ่นข้องให้ทุกอย่างบนเมื่อสมปรารถนาแล้วสิ่งเทมาแก้บนมี3ประการนั่นคือโลกประทัดนะแล้วก็ทองนะประการที่3นั่นคือน้ำจันนะหรือว่าเหล้านั่นเองนะครับนะ3ประการนั่นคือข้องเส้นไหว้หรือว่าข้องแก้บนสำหรับพ่อท่านแปลกอาจารย์แปลก (เคราเหล็ก)
มาตัวกับมาตัวเลยนะครับตัวประสบความสำเร็จกับมากมายนะครับบรรทัดกล่าวนี้นะครับมาจุดประทัดมาติดตรงแล้วก็ทิ้งว่ากระนำจันนั่นแหละตรงตะเกียบเนี่ยเรียกเราที่มีชีวิตอยู่นะครับเกจบมากที่สุดนี่ก็อินอยู่กับตาเลยวันนั้นนะครับเข้ามาบุญเลยครับบุญตนที่แกมีชีวิตอยู่นะบุญว่าถ้าเขาประสบความสำเร็จอย่างนั้นก็จะมาติดตรงง่ายที่ตัวแกพอติดแล้วนะครับผมก็ออกมาจากบ้านมาถึงพบแกหนังวัวยังแหกแกหกก้องแกวัวลักษณะอย่างนั้นนะครับตาลงเพลกเฮ้ยว่าเล่ตานี่วะแกเปิดไอ้เล่นะครับแกว่าก็มาติดตรงจ้านลุยหมด